สวัสดีค่ะ เร่งสอบเส้นทางการเงินวัดนครสวรรค์พิรุธเงินบริจาค หลวงพ่ออภัส 30 ล้านไม่เข้าบัญชีพบ ทิดสฤษดิ์เข้าพบหลวงพ่อเป็นการส่วนตัวหลายครั้งลุยเช็ค statement วันที่ 23 กรกฎาคม 2568 ผู้สื่อข่าวได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับสูงจากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เปิดเผยความคืบหน้าการตรวจสอบวัดนครสวรรค์พระอารามหลวง พุทธอุทยานและมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์ว่า ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งสอบปากคำและตรวจสอบผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด เนื่องจากยังคงมีข้อสงสัยหลายประเด็น โดยเฉพาะเรื่องบัญชีรายรับรายจ่าย ประเด็นที่เจ้าหน้าที่ให้ความสนใจเป็นพิเศษ คือเงินบริจาคจากหลวงพ่ออภัสอดีตเจ้าอาวาสวัดห้วยด้วน ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดว่ามีการถวายเงินเมื่อใด และมีการนำเงินเข้าสู่ระบบบัญชีของวัดหรือไม่ โดยจะมีการตรวจสอบ statement ธนาคารและรายละเอียดการถวายทั้งหมด เพื่อหายอดเงินรวมทั้งหมดที่หลวงพ่ออภัสได้ถวายรวมถึงช่วงเวลาที่ถวายและเหตุใดเงินจำนวนดังกล่าว จึงไม่ปรากฏใน statement บัญชีวัด จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบหลักฐานว่าหลวงพ่ออภัสได้ถวายเงินให้วัดนครสวรรค์จำนวน 30 ล้านบาท อย่างไรก็ตามการสืบสวนยังพบว่าทิดสฤษดิ์อดีตเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ ได้เข้าพบหลวงพ่ออภัสเป็นการส่วนตัวหลายครั้ง ซึ่งยังไม่ทราบรายละเอียดว่ามีการมอบเงินให้กันในระหว่างการพบกันเหล่านั้นหรือไม่ เนื่องจากข้อมูลระบุว่าหลวงพ่ออภัสเป็นพระที่ไม่หวงเรื่องเงินทอง และมักจะมอบเงินในตู้เซฟให้เสมอหากมีการนำไปใช้ประโยชน์ แต่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่าผู้ที่ได้รับเงินไปจะนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์หรือไม่ ขณะนี้เงินบริจาคจากหลวงพ่อพัฒน์ยังไม่ปรากฏใน statement บัญชีวัด เจ้าหน้าที่จึงกำลังตรวจสอบบัญชีทั้งหมดอย่างละเอียดทั้งบัญชีของวัดนครสวรรค์ บัญชีของมจรวิทยาเขตนครสวรรค์และบัญชีการก่อสร้างพุทธอุทยาน โดยเฉพาะมจรเนื่องจากมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องทั้งในเรื่องการเรียนการสอนและการก่อสร้างอาคารนอกจากนี้ยังต้องตรวจสอบความเชื่อมโยงระหว่างมจรกับอดีตเจ้าคณะจังหวัด เนื่องจากสีกาคนใกล้ชิดของอดีตเจ้าคณะจังหวัดก็ทำงานอยู่ในมจรแห่งนี้ด้วย เจ้าหน้าที่กำลังเร่งเชื่อมโยงพยานหลักฐานเพื่อดูว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร หรือมีการทุจริตในส่วนใดบ้าง เนื่องจากวัดนครสวรรค์พระอารามหลวงเป็นวัดที่มีประชาชนเดินทางไปกราบไหว้จำนวนมาก แต่เงินบริจาคจำนวนมหาศาลจากประชาชนเหล่านี้กลับหายไปไหน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังตรวจสอบในส่วนอื่นๆที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามาคือเรื่องสถานที่การปล่อยเช่าพื้นที่ของวัด ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการตรวจสอบทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องและจากการตรวจค้นเมื่อวานที่พบโฉนดที่ดินภายในวัดที่มีชื่อสีกาคนสนิทอีกคนของอดีตเจ้าคณะจังหวัด ก็จะต้องตรวจสอบต่อไปถึงที่มาที่ไปของโฉนดเหล่านั้น ส่วนประเด็นวัดม่วงพระทางพระสงฆ์ที่เกี่ยวข้องยังคงอ้างว่าหลงลืมเรื่องทรัพย์สินที่หายไปซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดทรัพย์สินที่หายไปว่าอยู่ตรงไหนบ้างแต่จากการตรวจสอบเบื้องต้นยืนยันว่าทรัพย์สินจำนวนดังกล่าวมีอยู่จริง ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ